JSV, JSV, JSV is a wonderful world. JSV, JSV, JSV on a colorful day.
สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน กลับมาพบกับการเรียนออนไลน์กันอีกครั้งนะคะ ในวิชาคณิตศาสตร์ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ค่ะ และสำหรับเรื่องที่เราจะเรียนกันในวันนี้นะคะ เป็นเรื่องของการเรียงลำดับเศษส่วนค่ะ และจุดประสงค์ของการเรียนในวันนี้ก็คือ นักเรียนสามารถเรียงลำดับเศษส่วน และเรียงลำดับจำนวนคละพร้อมทั้งบอกเหตุผล และสามารถสื่อความหมายทางคณิตศาสตร์ และนำเสนอผลลัพธ์ที่ได้นั่นเองค่ะ นักเรียนคะ ก่อนที่เราจะไปเรียนทุกๆชั่วโมง เราก็จะต้องมีการทบทวนกันก่อนนะคะ เมื่อในชั่วโมงที่แล้ว นักเรียนได้เรียนเกี่ยวกับการเปรียบเทียบเศษส่วน เพราะฉะนั้นชั่วโมงนี้นะคะ คุณครูจะขอทบทวนกับนักเรียนอีกครั้งนะคะ โดยให้นักเรียนเปรียบเทียบเศษส่วนต่อไปนี้ โดยใช้เครื่องหมายมากกว่า น้อยกว่า หรือเท่ากับนั่นเอง ในข้อที่ 1 โจทย์กำหนดมาให้เป็นเศษ9ส่วน15 และเศษ7ส่วน15 อันดับแรกนะคะ นักเรียนการเปรียบเทียบเศษส่วนนักเรียนจะต้องดูตัวส่วนค่ะ ซึ่งตัวส่วนนะคะ มีจำนวนเท่ากันคือ 15 เพราะฉะนั้นแล้วต่อไปให้ไปดูที่ตัวเศษ ตัวเศษเป็นเลข 9 และเลข 7 เศษ 9 มากกว่าเศษ 7 เพราะฉะนั้นเราจึงต้องใส่เครื่องหมาย มากกว่านั่นเองค่ะ ต่อไปข้อที่2นะคะ ข้อที่2 5ส่วน9กับ10ส่วน18ในข้อที่2เมื่อเราสังเกตที่ตัวส่วนปรากฏว่ามีจำนวนไม่เท่ากัน แต่เราสามารถใช้วิธีการคูณเพื่อให้ส่วนมันเท่ากันได้นะคะ เพราะฉะนั้นในที่นี้เราก็เลยต้องนำจำนวนนับคือ 2 เนื่องจากว่า 2 คูณกับ 9 แล้วได้เท่ากับ 18 เพราะฉะนั้นนักเรียนจะต้องนำไปคูณทั้งเศษและส่วน จึงได้เท่ากับ 10 ส่วน 18 และข้อนี้จึงต้องใส่เครื่องหมายเท่ากับนั่นเองค่ะ ข้อที่ 3 นักเรียนสังเกตเห็นจำนวนอะไรไหมคะ จำนวนนี้เราเรียกว่าจำนวนคละค่ะ ในข้อนี้จะเป็นการเปรียบเทียบจำนวนคละ ทีนี้ให้นักเรียนดูที่ จำนวนแรกก่อนนะคะจำนวนนับ ที่เป็นเลข 4 และเลข 7 นะคะ เนื่องจากว่าการเปรียบเทียบจำนวนคละให้เปรียบเทียบจำนวนนับก่อน จึงเปรียบเทียบเศษส่วนต่อไป และข้อนี้เนื่องจากว่าตัวเลขจำนวนนับมีค่าไม่เท่ากัน เพราะฉะนั้นเราจึงสามารถเปรียบเทียบข้อมูล เปรียบเทียบจำนวนคละได้เลยค่ะ และข้อนี้จึงเป็นเครื่องหมาย น้อยกว่านั่นเอง ต่อไปในข้อที่ 4 นะคะ ข้อที่ 4 นักเรียนสังเกตได้ว่าจำนวนนับนะคะ 5 มีค่าเท่ากัน เพราะฉะนั้นนักเรียนจะต้อง ไปทำเศษหรือส่วนไปทำตัวส่วนให้เท่ากันก่อนนะคะ เนื่องจากข้อนี้เป็นส่วน 7 และส่วน 14 เพราะฉะนั้นเราจะต้องนำตัวมาคูณเพื่อให้ได้เท่ากับส่วน 14 นะคะ และผลลัพธ์ที่ได้ก็คือคูณด้วย 2 เพราะฉะนั้นนักเรียนจะต้องนำมาคูณทั้งเศษและส่วนก็จะได้เป็น 10 ส่วน 14 นะคะ และข้อนี้เราก็ต้องใส่เครื่องหมาย เท่ากับเนื่องจากว่าเป็นจำนวนคละแต่ว่ามีจำนวนเท่ากันนั่นเอง ต่อไปข้อที่ 5 ข้อที่ 5 13 ส่วน 5 และ 14 ส่วน 10 ในข้อนี้นักเรียนก็ต้องดูที่ตัวส่วนเช่นเคย ตัวส่วนในที่นี้เป็น 5 และ 10 ซึ่งมีจำนวนไม่เท่ากัน แต่เราสามารถทำให้เท่ากันได้ โดยใช้วิธีการคูณหรือการหารนะคะนักเรียน ทีนี้คุณครูเลือกใช้วิธีการคูณเพราะ 5 เป็นพหุคูณของ 10 เพราะฉะนั้นจำนวนนับที่นำมาคูณ 5 แล้วได้เท่ากับ 10 คือ 2 เพราะฉะนั้นนักเรียนจะต้องนำไปคูณทั้งเศษและส่วน 13 ส่วน 5 จึงกลายเป็น 26 ส่วน 10 ข้อนี้เราจึงต้องเติมเครื่องหมายมากกว่า เพราะมีค่ามากกว่านั่นเอง เอาละค่ะนักเรียน เราก็ทบทวนกันมาพอสมควรแล้วนะคะ หวังว่านักเรียนคงจะเข้าใจนะคะ ถ้าไม่เข้าใจเดี๋ยวเรามาทบทวนกันใหม่ในชั่วโมงได้นะคะ ทีนี้เรื่องต่อไปเป็นการเรียนสำหรับเรื่องการเรียงลำดับเศษส่วนนั่นเองนะคะ ทีนี้การเรียงลำดับเศษส่วนจะมีทั้งส่วนที่ไม่เท่ากันและส่วนที่เท่ากัน ทีนี้ถ้ามีส่วนที่มีตัวส่วนไม่เท่ากัน นักเรียนอาจจะต้องใช้วิธีทำเศษส่วนให้ทุกจำนวนมีตัวส่วนเท่ากันนั่นเอง จากนั้นนักเรียนค่อยเรียงลำดับโดยพิจารณาจากตัวเศษนะคะ ตัวอย่างการเรียงลำดับในข้อที่ 1 นะคะ คุณครูก็มีเศษส่วนมาให้นักเรียนดูตามนี้นะคะจำนวนแรกเป็น9ส่วน11 จำนวนที่ 2 เป็น5ส่วน11 จำนวนที่ 3 เป็น13ส่วน11 จำนวนที่ 4 เป็น8ส่วน11 นะคะ ในที่นี้คุณครูก็มีคำสั่งให้นักเรียนว่าให้เรียงลำดับเศษส่วนจากน้อยไปมาก ในกรณีนี้นักเรียนจะสังเกตได้ว่าทุกจำนวนมีส่วนเท่ากันคือ 11 เพราะฉะนั้นเราจะต้องไปพิจารณาจากตัวเศษนั่นเองค่ะ ซึ่งจำนวนแรกที่มีค่าน้อยที่สุดนั่นก็คือ 5 นะคะ เพราะฉะนั้นจำนวนแรกที่เราจะได้จากการเรียงลำดับคือ5ส่วน11 ค่ะ ต่อไปดูเศษที่ 2 นะคะจำนวนไหนที่น้อยที่สุดก็คือจำนวน 8 นะคะ เพราะฉะนั้นจำนวนที่ 2 ที่เราเรียงลำดับได้ก็คือ8ส่วน11 ต่อไปจำนวนที่ 3 นะคะ สังเกตตัวเลขที่เป็นเศษนะคะจำนวนที่ 3 เราจะได้ตัวเลข 9 นะคะ ซึ่งน้อยมีจำนวนน้อยนะคะ เพราะฉะนั้นจำนวนที่ 3 เราก็จะได้เป็น9ส่วน11 และสุดท้ายจำนวนที่ 4 นะคะ คือ 13ส่วน11 ทีนี้เมื่อเราเรียงลำดับเศษส่วนจากน้อยไปมาก เราก็จะได้เป็น5ส่วน11 8ส่วน11 9ส่วน11 และ 13ส่วน11 ตามลำดับค่ะ จำนวนต่อไปนะคะนักเรียน3ส่วน7 6ส่วน21 8ส่วน14 30ส่วน42 นักเรียนสังเกตเห็นตัวส่วนไหมคะว่ามีจำนวนไม่เท่ากัน นักเรียนคะ การทำให้ตัวส่วนมีจำนวนเท่ากัน มีกี่วิธีเอ่ย มีอยู่ด้วยกัน 2 วิธีนะคะ ก็คือการใช้การคูณ และการใช้การหารนั่นเองค่ะ ซึ่งในที่นี้เมื่อเราดูจากส่วนแล้ว นักเรียนสังเกตเห็นจำนวน 7 และ 42 ไหมคะ 7 และ 42 42 สามารถทำให้เหลือ 7 ได้ โดยใช้วิธีการหารนั่นเอง เพราะฉะนั้นในข้อนี้เขาสั่งให้นักเรียนเรียงลำดับจากเศษส่วนจากมากไปน้อย เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะต้องมาทำตัวส่วนให้เท่ากันก่อนดังนี้นะคะ 42 กับ 7 นะคะ เราใช้วิธีการหารนะคะ เดี๋ยวเราจะหาร 6 ส่วน 21 และ 8 ส่วน 14 โดยการหารด้วย 3 และหารด้วย 2 โดยที่ 30 ส่วน 42 หารด้วย 6 นั่นเองค่ะ 3 ส่วน 7 เราไม่ต้องทำอะไรนะคะ ทีนี้ 6 ส่วน 21 เมื่อหารด้วย 3 นักเรียนก็ต้องนำไปหารทั้งเศษและส่วน เราจะได้เท่ากับจำนวนก็คือ 6 หาร 3 เหลือ 2 21 หาร 3 ได้ 7 นะคะ เพราะฉะนั้น 6 ส่วน 21 จึงกลายเป็นเศษ 2 ส่วน 7 นั่นเอง ต่อไปนะคะ 8 ส่วน 14 8 ส่วน 14 นะคะ เมื่อเรานำไปหาร 2 เราก็จะได้เป็น 4 ส่วน 7 นะคะ และ 30 เมื่อนำไปหาร 6 เราจะได้เท่ากับ 5 ส่วน 7 นั่นเอง เดี๋ยวเรามาเริ่มเรียงลำดับจากมากไปน้อยเลยนะคะ จำนวนที่มากที่สุดก็คือ 30 ส่วน 42 ค่ะ เพราะเมื่อสักครู่เราได้ทำการหาร แล้วเราได้เท่ากับ 5 ส่วน 7 ซึ่งมากที่สุดนะคะ จำนวนต่อไปคือ 8 ส่วน 14 นะคะ จากการหาร 2 เราได้เป็น 4 ส่วน 7 เพราะฉะนั้น จำนวนที่มากรองลงมาก็คือ8ส่วน14และจำนวนถัดไปคือ3ส่วน7และจำนวนสุดท้ายก็คือ6ส่วน21นั่นเองค่ะ และต่อไปนะคะเราจะไปเรียงลำดับจำนวนคละกันบ้างค่ะ ถ้าจำนวนนับของจำนวนคละไม่เท่ากันนะคะให้เรียงลำดับโดยพิจารณาจากจำนวนนับ แต่ถ้าจำนวนคละมีจำนวนนับเท่ากันให้นักเรียนไปพิจารณาจากเศษและส่วนของเศษส่วนเหมือนเดิมนะคะ จำนวนคละจำนวนแรกเป็น2เศษ5ส่วน6 5เศษ1ส่วน3 3เศษ4ส่วน9 5เศษ2ส่วน12 7เศษ11ส่วน24สังเกตได้ว่าข้อนี้นะคะนักเรียนจะมีจำนวนนับที่เท่ากันอยู่2จำนวนนั่นคือ5เศษ1ส่วน3กับ5เศษ2ส่วน12เพราะฉะนั้นนักเรียนจะต้องทำให้ตัวส่วนเท่ากันเสียก่อนนะคะ อันดับแรกจำนวนแรกนะคะซึ่งโจทย์บอกว่าให้เรียงลำดับจากเศษส่วนจากมากไปน้อยเพราะฉะนั้นจำนวนแรกเราจึงได้เป็น7เศษ11ส่วน24ค่ะ ต่อมานะคะ ที่คุณครูบอกไว้เมื่อสักครู่ว่า5มีจำนวนนับเท่ากัน2จำนวนเพราะฉะนั้นเราก็จะต้องทำให้ เป็นส่วนที่เท่ากันก่อนโดยนักเรียนจะต้องนำไปคูณด้วย4นะคะ และจำนวนที่2ที่เราได้เมื่อคูณด้วย4แล้วจะเห็นว่าจำนวนที่มีค่ามากก็คือ5เศษ1ส่วน3เมื่อคูณด้วย4เราจะได้เป็น4ส่วน12นั่นเองซึ่งมากกว่า5 2ส่วน12นะคะต่อไปจำนวนถัดไปจึงเป็น5เศษ2ส่วน12และจำนวนถัดไปเป็น3เศษ4ส่วน9และจำนวนสุดท้ายเป็น2เศษ5ส่วน6ค่ะ นักเรียนคะเดี๋ยวเรามาดูว่าการเรียงลำดับที่มีทั้งเศษเกินและจำนวนคละอยู่ด้วยกันนักเรียนจะทำอย่างไรนะคะ จำนวนแรกเป็น5เศษ11ส่วน16จำนวนที่2 17ส่วน4จำนวนที่3 4เศษ3ส่วน8จำนวนที่4 13ส่วน2จำนวนที่5 5เศษ31ส่วน48 ให้เรียงลำดับเศษส่วนจากน้อยไปมาก ก่อนอื่นเลยนักเรียนคะ นักเรียนอาจจะทำให้ 17 ส่วน 4 กับ 13 ส่วน 2 ทำให้เป็นจำนวนคละก่อนก็ได้นะคะ เพื่อใช้ในการเรียงลำดับนะคะ ซึ่งทำให้เป็นจำนวนคละก็คือนักเรียนจะต้องนำส่วนไปหารนะคะ เป็น 17 หาร 4 เศษเราจะเหลือไว้ข้างบนนะคะ เพราะฉะนั้น 17 ส่วน 4 เราจะได้เป็น 4 เศษ 1 ส่วน 4 และ 13 ส่วน 2 เราจะได้เป็นจำนวนคละคือ 6 เศษ 1 ส่วน 2 เรามาเริ่มเรียงจำนวนแรกเลยนะคะ จากน้อยไปมาก นักเรียนจะสังเกตได้ว่าจำนวนนับที่มีค่าน้อยที่สุดนั่นก็คือ 17 ส่วน 4 นะคะ แต่ว่า17 ส่วน 4 และ 4 เศษ 3 ส่วน 8 มีจำนวนนับเดียวกันก็คือ 4 นะคะ ในที่นี้เราจึงต้องใช้วิธีการคูณนะคะ เพื่อให้ได้เท่ากับส่วนเท่ากัน เมื่อคูณปรากฏว่าเศษ 17 ส่วน 14 มีค่ามากกว่าเศษ 4 เศษ 3 ส่วน 8 นะคะ จำนวนต่อไปคือ จำนวนนับที่เป็น 4 นะคะ เศษ 3 ส่วน 8 และจำนวนถัดไปคือนักเรียนสังเกต 5 เศษ 11 ส่วน 16 และ 5 เศษ 31 ส่วน 48 นะคะ ทำให้ส่วนมันเท่ากันโดยการคูณ ซึ่งเมื่อคูณแล้วนะคะ เราจะได้จำนวนที่น้อยก็คือ 5 เศษ 31 ส่วน 48 ซึ่งมีค่าน้อยกว่า 5 เศษ 11 ส่วน 16 นั่นเอง จำนวนต่อไปนะคะ ได้แก่ 5 11 ส่วน 16 และจำนวนสุดท้ายที่มีค่ามากที่สุดก็คือ 6 เศษ 1 ส่วน 2 หรือ 13 ส่วน 2 นั่นเอง เป็นไงบ้างคะนักเรียน การเรียงลำดับเศษส่วนนะคะ นักเรียนจะต้องสังเกตเศษส่วน หรือทำส่วนให้เท่ากันเสียก่อนนะคะ ถึงจะเรียงลำดับได้ เทคนิคในการเรียงลำดับนะคะ ถ้าจำนวนนับของจำนวนคละเท่ากัน ให้นักเรียนพิจารณาเศษส่วน เมื่อเศษส่วนที่มีตัวส่วนไม่เท่ากัน เราอาจจะใช้วิธีทำเศษส่วนทุกจำนวนให้มีตัวส่วนเท่ากัน แล้วเรียงลำดับโดยพิจารณาจากตัวเศษนั่นเองค่ะ ทีนี้คุณครูก็มีแบบฝึกหัดนะคะ มาให้นักเรียนได้ทดลองทำก่อนที่เราจะไปลงมือทำในแบบฝึกหัดของนักเรียนเองนะคะ เป็นไงบ้างคะนักเรียนแบบฝึกหัดที่ให้ทำเมื่อสักครู่จำนวน 2 ข้อ หวังว่านักเรียนคงพอทำได้นะคะ และช่วงสุดท้ายนะคะก็จะเป็นช่วงสรุปสาระการเรียนรู้ของเราในวันนี้ ซึ่งวันนี้ก็จะเป็นเรื่องของการเรียงลำดับเศษส่วนที่มีตัวส่วนไม่เท่ากันนะคะ ซึ่งคุณครูก็ได้บอกเทคนิคไปแล้วว่าให้นักเรียนทำส่วนให้มันเท่ากันก่อน แล้วค่อยเรียงลำดับนะคะ โดยพิจารณาจากตัว เศษ และถ้าจำนวนนับของจำนวนคละเท่ากัน ให้พิจารณาที่เศษส่วน เมื่อเศษส่วนมีตัวส่วนไม่เท่ากันนะคะ เราก็อาจใช้วิธีทำเศษส่วนทุกจำนวนให้ตัวส่วนมันเท่ากัน ง่ายๆนะคะ นักเรียนทั้งสองอย่างไม่ว่าจะเป็นการเปรียบเทียบทั้งจำนวนคละหรือเศษส่วนนะคะ นักเรียนถ้ามันไม่เท่ากัน นักเรียนต้องทำเศษส่วนให้เท่ากันเสมอนะคะ ถึงจะเรียงลำดับได้ และช่วงของฝากจากคุณครูนะคะ ก็จะเป็นการบ้านอีกแล้วเช่นเคยค่ะ ซึ่งการบ้านของนักเรียนในวันนี้นะคะ จะอยู่ที่หน้า 150 และ 151 นะคะ ซึ่งในหน้า 150 โจทย์บอกให้ทำอะไรนะ หน้า 150 นะคะ ให้ระบายสีเหมือนเดิม และก็แสดงเศษส่วน จากนั้นให้นักเรียนนะคะ เรียงลำดับเศษส่วนจากมากไปน้อยค่ะ ส่วนข้อที่ 5 นะคะ ให้เรียงลำดับเศษส่วนจากมากไปน้อย และข้อที่ 6 ให้เรียงลำดับเศษส่วนจากน้อยไปหามากค่ะ นักเรียนคะ ขอให้นักเรียนทุกคนตั้งใจทำแบบฝึกหัดนะคะ และนำมาส่งคุณครูในชั่วโมงนะคะสำหรับวันนี้ก็หมดเวลาลงอีกแล้วเช่นเคยค่ะ นักเรียนอย่าลืมดูแลสุขภาพด้วยนะ แล้วเดี๋ยวกลับมาพบกันในชั่วโมงนะคะ ทุกคน สำหรับวันนี้ ก็บ๊ายบายค่ะ อย่าลืมดูแลสุขภาพนะคะหมั่นล้างมือให้สะอาดอยู่เสมอนะ บ๊ายบายค่ะ